เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูงานนะครับ ที่เป็นแลกเกอร์กระป๋องนะที่ตามในแอปที่ไปซื้อกันนะครับ กระป๋องสีม่วงๆนะไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับนะพอพ่นมาแล้วนะครับ สภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะแตกลายงาอย่างเงี้ยเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าไอตัวลายงาพวกนี้มันจะหายหมดหรือเปล่าว่ามันแตกดึงโคมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ ว่าผลงานออกมาจะเป็นประมาณไหนนะครับแลกเกอร์ตัวนี้ครับเวลามันแห้ง แล้วก็ใช้งานไปมันจะแตกเยอะอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันก็แข็งมากๆครับขูดออกยากมากๆครับตัวนี้เดี๋ยวต้องใช้เครื่องลงเบอร์หยาบๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาเคลียร์ผิวตัวนี้ออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราเคลือบ cerakote กลับไปให้ใหม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะใช้กระดาษทรายนะครับกับเครื่องขัดนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะขัดแห้งนะครับผมข้อควรระวังนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เครื่องขัดแบบนี้นะครับผมอาจจะเกิดความร้อนสะสมที่หน้าไฟแล้วทำให้โคมละลายได้นะครับ ถ้าใช้ต้องใช้ความระมัดระวังสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีแบบเป็นสั่นนะครับ แบบเครื่องสั่นนะครับ ตัวนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะทำให้งานเรานะครับเสร็จได้ไวนะครับ แต่แลกเกอร์ตัวนี้มันมีลักษณะค่อนข้างที่จะแข็งก็ต้องใช้เวลาในการเอามันออกสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เราขัดแห้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะขัดน้ำนะครับไล่ไปจนถึงเบอร์ 8,000 นะครับ เบอร์ 8,000 นะครับผมจะใช้กระดาษทรายไตแสกกลมขนาด 3 นิ้วนะครับเพื่อขัดให้ผิวมันเรียบเงาครับก่อนที่เราจะลงน้ำยาเคลือบเซรามิกนะครับสำหรับการลงน้ำยานะครับ ตอนนี้นะครับเราจะลงน้ำยาทั้งหมด2 layer ด้วยกันนะครับ layer แรกนะครับเราจะหยดน้ำยาลงบนผ้าให้แบบชุ่มๆเลยนะครับแล้วลูบให้ทั่วโคมภายในทีเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเน้นผ้าชุ่มๆอีกเช่นกันนะครับ แล้วเคลือบทีละ2แนวนะครับผมเป็น layer ที่2นะครับเพื่อเพิ่มความใสฉ่ำและความทนทานให้กับโคมครับทำเสร็จออกมาก็จะได้โคมสวยๆใสๆประมาณนี้ครับเนื่องจากโคมนะครับมีฝ้าพอสมควรเลยนะครับ จึงทำให้ความใสของโคมเนี่ยไม่สวยงามเท่าที่ควรนะครับ แต่ดีกว่าเมื่อกี้เยอะแน่นอนนะครับ